มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
วรรณาจันทรังสีวรกุล หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสา
เป็นกำลังใจเนาะ ในส่วนของการช่วยเหลือในเบื้องต้นสำหรับการช่วยเหลือหลังจากนี้ในส่วนของทางดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะ เรื่องของภัยต่างๆมันเกิดขึ้นโดย อยู่บ้านญาติ ก็ก็จะมีโครงการที่ที่ทำเพิ่มเติมอีกนิด
โลหิตนะครับ บริจาคอวัยวะต่างๆนะครับ ช่วยกาชาดกาชาด
หนึ่งสองสามครับ
เอ่ออุปกรณ์เครื่องครัวเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้หมดเลย นะที่นงที่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เองครับที่อัญเชิญสิ่งของพระราชทาน สิ่งของดำรงชีพเบื้องต้นของมูลนิธิราชประชาเป็นนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยมีท่าน รองทั้งสองท่านที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์และประธานแม่บ้าน
ที่ใช้ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่ายัง